กรณ์ที่ใช้ในการฝึกซ้อมนี่ครบถ้วนเลยครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอบคุณสาสกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4เพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับขอขอบพระคุณครับ
คู่3ยกที่3นะครับยอดธงกับซุปเปอร์เล็กครับ125 ปอนด์ครับ rematch กันอีกครั้งหนึ่งครับเอาแข้งขวาคืนด้วยขวาครับ คู่นี้อาวุธหลักอยู่ที่แข้งครับมาดูครับว่าแข้งไหนจะไวแข้งไหนจะเตะได้เข้าเป้ามากกว่ากันครับ
วัดกันที่การแก้ไขสถานการณ์แหละครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ลูกเก็บกันบังโต้นี่ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เอา ยอดธงเป็นฝ่ายเปิดเกมครับยกนี้ครับเปิดเกมแบบเต็มตัวแล้วครับเดินเข้าไปครับชวนทะเลาะนี่ครับพยายามจะเขี่ยล่างดูซุปเปอร์เล็กครับ ล็อกไว้แล้วตั้งกำแพงครับดูในกันหน่อยยกที่3แล้วยังไม่เห็นในครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่แลกแข้งกันอย่างเดียว จังหวะในก็ยังไม่มีครับกรรมการชุมพลเบรกเกมแยกออกมาครับให้เริ่มกันใหม่ยอดธงก็เดินต่อครับวางแข้งซ้ายซุปเปอร์เล็กสวนแข้งขวาขึ้นไปครับไม่ยอมโดนเตะครับนี่ครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กเอ้าขวากับขวาโอ้โหไม่ยอมกันครับ
โอ้โหนี่ครับ มาถึงตรงนี้ครับ เอาซ้ายยอดธงโอ้ซุปเปอร์เล็กก็จิ้มหมัดคืนครับ ตอนนี้ ดูครับ ตอนนี้ยอดธงครับมาเริ่มเปิดเกมโอ้ยมายิงหมัดแล้วก็วางซ้ายตามเลย
ทั้งคู่นี้ออกอาวุธกันได้เร็วทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือหมัดครับ เนี่ยครับเตะขวาไปครับ ซุปเปอร์เล็กก็ปักหลักใกล้ๆครับโดนแม่คืนแล้วก็เททิ้งไปเลยครับ
แม่ จังหวะสำคัญแล้วครับคู่นี้นี่วัดกันตรงนี้แหละครับ หลักเหลี่ยมครับไหวพริบแล้วครับ เพราะว่าจังหวะสาดแข้งประเคนใส่กันนี่ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีแล้วก็มีจังหวะพลาดทั้งคู่ครับ อ้าวซ้ายซุปเปอร์เล็กไป ยอดธงขวาคืน ดูครับแข้งอย่างเดียวครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กยอดธงยังไง โอ้โหดูครับแข้งล้วนๆครับไม่มีอย่างอื่นผสมแล้วครับยกนี้
โอ้โหนี่ครับมาชิงจังหวะกันแล้วครับชิงจังหวะออกแข้งเอาในเริ่มมาแล้วในมาแขน มาใครอยู่บนใครจับได้เปรียบ มากรรมการแยกก่อนครับ
แต่ว่าเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี่มันใกล้เชือกไปหน่อยครับกรรมการชุมพลเลยให้มาสู้กันกลางเวทีแบบนี้ครับ คู่นี้นี่ เตะได้เร็วทั้งคู่ครับเอ้าโดนซ้ายไปครับเขี่ยล่างคืนด้วยซ้ายครับ ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ไม่ได้เลยโอ้โหแม่กะจะฟันเลยครับแต่ว่ายังไม่ถึงครับยอดธง
โอ้โหนี่ครับมาซ้ายซุปเปอร์เล็กก็คืนขวามาครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้นี่มาเบียดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยครับ
โอ้โหดูครับทำได้ดีทั้งคู่แหละครับเป็นเกมที่บีบหัวใจแล้วก็กดดันกองเชียร์ทั้งสองฝั่งครับดูครับแม่ซ้ายของซุปเปอร์เล็กซ้ายของยอดธงไม่ยอมกันครับ ภาษามวยก็ว่ามึงทีกูทีครับ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับปลายยกที่3ยังไงครับแข้งขวายอดธงไม่ถึงครับหมดยกก่อน
ดูเพียงแค่500 บาทครับเรียนเชิญแฟนๆครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันแต่ว่าตอนนี้ยก4โอ้โหเกมยิ่งชกยิ่งเดือดครับตอนนี้
ยังสนุกเร้าใจนะครับเป็นคู่มวยที่แหมออกแข้งกันได้เนี่ยครับ รวดเร็วเอ้าวงในมาดูในกันบ้างครับจับแหมดันล้มไปเลยครับยอดธงล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ
ยังคงเปิดเกมต่อเนื่องครับทางด้านของยอดธงนะครับ เบียดเข้าไปครับยกนี้นี่เห็นแล้วครับว่ามีในมาด้วยครับดูครับจังหวะประชิดตัวจับในแล้วครับมาดูการล็อก การไล่แขนของทั้งสองคนครับ ยอดธงขวางหน้าเหนือธรณีขึ้นคอแต่ว่ายังตีไม่ได้ทั้งคู่แล้วครับกรรมการต้องแยกครับ เริ่มกันใหม่กลางเวทีครับยอดธงไม่สนครับเบียดเข้าไป ค่อยๆโยนครับแข้งซ้ายติดบังซุปเปอร์เล็กยังไม่โต้ดูครับยอดธงโบกมือมาหน่อยมาหน่อยอย่าถอยเยอะครับยอดธงบอกมันชกลำบากเอาครับท้าทายซุปเปอร์เล็กเอาเดินแล้วครับ แม่แต่ว่าเดินเข้าไปทีเดียวแล้วก็ออกมาตั้งรับเหมือนเดิมครับซุปเปอร์เล็กมีแข้งขวาแข้งซ้ายยอดธงไม่สนครับลุยแหลกมาดูจังหวะในครับ แม่ซุปเปอร์เล็กล็อกอยู่ครับยอดธงพยายามขวางยังไม่มีใครมีจังหวะเสียบเข่าเน้นๆครับ
โอ้โหอ้าวไม่สนครับยอดธงมาเดินเร็วขึ้นมาแทบจะวิ่งเข้าไปแล้วครับมายอดธงมาจากแปดริ้ว มาน้ำเงินซุปเปอร์เล็กจอมฝีมือจากขอนแก่นบ้านไผ่โอ้โหนี่ครับ มายอดธงมาซ้ายซ้ายโอ้โหตอนนี้มาจังหวะแลกแข้งกันครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมภาคที่2ต้องเกิดขึ้นครับขวางไว้ ตีได้ไหมขวางไว้ ยังไม่ชัดเจนกรรมการชุมพลเลยดึงมากลางเวทียังเดินอยู่นะครับยอดธงซุปเปอร์เล็กเก็บอาวุธ พยายามจะใช้เวทีให้คุ้มเลยนะครับบนออกซ้ายออกขวาครับเอ้าและแข้งคืนขวาไปครับ
ยอดธงนี่เป็นตัวเดินเปิดเกมชิงออกก่อนครับอาศัยลูกขยันลูกทำต่อเนื่องขณะที่ทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับเป็นตัวตั้งรับแหละครับก็ออกจังหวะ2ครับออกที่หลังครับมักจะดูได้เปรียบครับแต่ต้องดูครับว่ากรรมการจะชอบแบบไหนครับเพราะว่าดูจากรูปเกมตรงนี้โอ้โหเบียดสุดๆแล้วครับยังไม่มีใครเหนือกว่าใครครับดูไหนครับไหนก็ยังไม่ชัดทั้งคู่ครับโอ้โหเบียดจริงๆครับ
โอ้โหนี่ครับ ยอดธง มาโอ้โหหักเข็นไม่ล้มด้วยครับ
รักแบบไหนชอบแบบไหนครับยอดธงหรือซุปเปอร์เล็กครับ เนี่ยแหละครับเสน่ห์ของมวยต่างศึกต่างสายนะครับมันเดาไม่ออกครับโอ้ยแข้งขวาคืนด้วยซ้ายครับไม่มีกินฟรีครับเตะมาเตะคืนเลยครับ วงในในช่วงท้ายๆยกที่4ตีได้ไหมครับยังตีได้อยู่แล้วก็กรรมการดึงมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเบียดหัวใจเหลือเกินครับยอดธงยังไม่หยุดเลยครับขยับเข้าไป ดูครับโอ้โหทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับแม่ตั้งรับแบบเหนียวแน่นโอ้ศอกขวายอดธง ดูในครับจังหวะนี้ ยอดธงเองก็ไม่ตีครับซุปเปอร์เล็กก็ตั้งไว้เฉยๆครับกรรมการชุมพลดูแล้วเบรกก่อนดีกว่า ให้น้ำก่อนแป๊บเดียวครับยกสุดท้ายรออยู่3
ทุ่มนะครับคู่เอกเพชรกฤษณะทอเทพมงคลครับเจอกับบูเลงนองสิทธิ์ก้องไซครับก็พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ที่สุราษฎร์ธานีแต่ว่าตอนนี้บนเวทียกสุดท้ายยกชิงดำครับ
ติดตามกันนะครับ3นาทีสุดท้ายครับยอดธงสจ.โต้งปราจีนกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับ จะออกหน้าไหนยังน่าสนใจนะครับยังมีแข้งเป็นหลักครับอาวุธทั้งคู่ครับ
ยกนี้ออกมายอดธงไม่เดินเหมือนที่ผ่านมานะครับออกมาค่อยๆขยับและหาจังหวะออกแข้งซ้ายครับขณะที่ซุปเปอร์เล็กเองครับ ก็แบ่งรับแบ่งสู้แล้วครับไม่ถอยครับแล้วก็ไม่ได้เดินแบบเต็มตัวแล้วครับดูครับยังเป็นการชิงจังหวะกันเหมือนเดิมดูครับซ้ายกับขวาโอ้โห มันจริงๆครับคู่นี้ครับยกสุดท้ายก็จริงครับดูครับยังออกไม่หยุดครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กโอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โห มาเกม4ยกที่ผ่านมานี่ยอดธงครับมาเดินทำได้ดีแต่ว่าตอนนี้มาตั้งรับมาเดี๋ยวต้องดูครับมายังอยู่ในรูปในทรงของตัวเองหรือเปล่ามาตอนนี้เป็นซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กหาจังหวะเข้าทำบ้างครับ
เป็นการช่วงชิงจังหวะกันที่สนุกตื่นเต้นครับแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กครับยอดธงก็มีซ้ายครับ คู่นี้ภาคที่2ครับจะจบลงเป็นเหมือนหนังม้วนเดิมหรือว่าหนังม้วนใหม่แต่ว่าที่แน่ๆนี่ภาคที่3ครับน่าจะเกิดขึ้นครับน่าจะมีในอนาคตอันใกล้ด้วยครับ
ไม่มีไม่ได้แล้วครับชกกันแบบนี้ครับโอ้โหมาถึงตรงนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หยุดแล้วครับเพราะว่ายังดูไม่ออกจริงๆครับ ซุปเปอร์เล็กเบียดมามีมาเสริมครับวางด้วยแข้งขวาดูยอดธงนี่มั่นใจครับมาก่อนหน้านี้นี่เปิดเกมเดินแบบไม่สนใจใครเลยครับพอออกมายกสุดท้ายนี่ดูครับชกแบบรัดกุมมั่นอกมั่นใจครับ
โอ้โหอ่ะมาหาตอนนี้มาเปลี่ยนเสิร์ฟบ้างครับฝ่ายน้ำเงิน ซุปเปอร์เล็กครับต้องเดินเปิดเกมบ้างแล้วครับ มาเดี๋ยวต้องดูครับว่ามีลูกหนักลูกแรงครับมาหยุดยอดธงได้หรือเปล่าว่ายอดธงเหมือนจะพอใจในผลงานครับเดินมา4ยก นี่ครับโอ้โหบวกหมัดสู้เลยครับฝ่ายน้ำเงิน
อีกคนหนึ่งเตะซ้ายยัดเข้าไปเลยนะครับอีกคนหนึ่งมีหมัดคอยสวนครับ ซุปเปอร์เล็กนี่เกรงกำปั้นแล้วนะครับ โอ้โหคู่นี้นี่ ก็ยังเอ้าโดนศอกครับ ใกล้ๆเอาขออีกหน่อยขออีกหน่อยครับมามีหมัดตอนนี้เก่งหมัดเก่งหมัดโดนไม่โดนครับแม่แต่ว่ายอดธงหลังยังไม่พิงเชือกครับ
ดูครับพยายามงัดศอกครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กดูครับโอ้แต่ว่ายอดธงมีมาซ้ายเหมือนกันครับ ยังได้ลุ้นกันอยู่แล้วครับแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายยกสุดท้ายครับ ซุปเปอร์เล็กขยับเบียดเข้าไปครับยอดธงเตะซ้ายพับในไปซุปเปอร์เล็กหมัดมาไหมหมัดไม่มาแข้งซ้ายมาก่อนครับยอดธงมีศอกซ้ายครับซุปเปอร์เล็ก
โอ้โหนี่โอ้ยศอกศอกศอก มาโดนเข้าไปแต่ยังยิ้มยิ้มอยู่ครับยอดธง มาเรียกว่าเต็มที่ทั้งคู่แล้วครับ เดี๋ยวต้องดูครับ ไฟสอง ฝ่ายน้ำเงินจะล้างตาได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นยอดธงฝ่ายแดงครับสองไฟรวด อาจารย์ชุมพลครับเดินไปรับใบให้คะแนนนะครับ แล้วก็หันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับยอดธงสจ.โต้งปราจีนครับวันนี้เฉือนเอาชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์แบบสุดมันเลยครับ เราพักคู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปครับต่างศึกต่างสายเช่นกันครับเพชรดำไก่ย่าง5ดาวเจอกับขนองศึกนายกต้อมกกัมปนาทครับ